โอเค <coughs> สามรัฐนะครับ สามรัฐ ไม่ค่อยมั่นใจเลยอะ พี่มาให้ชุดวินไปเลยแล้วกันเนาะ <laughs> นะครับ แต่ว่าเด่นของภีมจริงๆอ่ะ คือมันเหมือนมันซ้ำอะเนาะ เมื่อกี้ล่างออกอะไรนะ อ๋อ 2 3 4มา 2 3 4มา นะครับ แล้วก็เจาะ8เจาะ8นะ สามรัฐนะ 82 83 84 86 87 88 แค่นี้แหละครับ 901 ร้อยบนเป็น901ร้อยบนมี901นะครับ มา1ตัวนะ ใส่กับชุด8นะ สามรัฐนะครับ ขอให้โชคดีครับ บ๊ายบาย